อันนี้คือต้องทำเสียงน่ารักน่ารักใช่ปะ พี่คะ พี่คะ หนูชอบพี่นะ พี่ไม่ชอบหนูหรอ แต่หนูชอบพี่มากๆเลยนะ
ถ้าเธอชอบคนหล่อเท่สมาร์ทปราดเปรียว นี่พอดีเลย ตรงเลย ตรง ตรง ตรงกันข้ามเลย
ไม่มีหรอกรักยิ้ม มีแต่แก้มนิ่มๆ จะรักไหม